ก็ถ้าหมดราคะใน ขันธ์ห้า
รูปธาตุใช่
รูปธาตุ
เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ
ก็หมดทุกข์เลย
ใช่
แม้ยังไม่ตายนี่เราก็ ไม่มีเหตุให้ทุกข์แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ถูกต้อง เพราะว่าความทุกข์มันมาจากตัวการเข้าไปยึดในขันธ์ห้าเป็นหลัก
พอตายก็คือไม่ไปเอา ภพละ
ใช่ไม่ไปเกาะมโนดวงใหม่ นะไม่ไปเกาะจิตมโนวิญญาณดวงใหม่ปุ๊บก็คือหมด แต่จะไม่ไปเกาะได้ยังไง เพราะว่ายังมีความพอใจ
ครับ
เพราะยังไม่เห็นโทษเห็นแต่รสอร่อยคุณของมัน
อืม
ก็เลยต้องฝึกเห็นโทษ
ครับ
โทษของมันคือ การที่มัน ดับไปได้ จางคลายแปรเปลี่ยนและดับไปได้
ถ้าเรามีความรู้ตรงนี้แล้วเราไม่นั่งสมาธิจะหลุดพ้นจาก วิญญาณนั่นไหมครับหมายถึงตอนตาย
จะเป็นเหตุ จะเป็นเหตุ
เป็นเหตุ
เป็นเหตุเพราะหนึ่ง ได้สดับ
ครับ
ซึ่งองค์ความรู้นี้ สัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ย โอกาสจะได้ยินได้ฟังคำแบบนี้เนี่ย มีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ สัตว์ที่มีปริมาณเท่าดินมหาปฐพีไม่มีโอกาสได้ยินได้ฟังดังนั้นอันดับแรกที่ได้แน่ๆคือเขาเป็นผู้ได้สดับในคำตถาคตไปแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้สดับมากก็ ต้องอยู่ว่าคล่องปากไหมขึ้นใจไหม แล้วก็แทงตลอดไหม อย่างเงี้ย ถ้าได้คุณสมบัตินี้ก็บรรลุธรรมภพหน้า
ครับ
แต่ถ้า ไม่คล่องปากไม่ขึ้นใจ